ตัวใหม่ต้อนรับเปิดเทอมใหม่ค่ะทุกคนก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณร้านสวีคิดมากๆเลยนะคะโต๊ะแล้วก็เก้าอี้มาต้อนรับเปิดเทอมใหม่ให้ดาดาค่ะโต๊ะตัวนี้ประกอบตั้งแต่ตอนบ่ายจนดึกค่ะทุกคนประกอบช่วยกันตั้ง4คนเลยค่ะตอนแรกโบก็ตั้งใจว่าจะประกอบคนเดียวนะคะทุกคนเพราะว่าดูคู่มือแล้วน่าจะประกอบง่ายน็อตก็ไม่ค่อยเยอะด้วยค่ะทุกคนแล้วคู่มือคืออ่านแล้วเข้าใจง่ายสุดพัสดุชิ้นนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ขนส่งด้วยนะคะว่าเอาพัสดุตัวนี้มาส่งที่บ้านของโบชิ้นเดียวโดยเฉพาะเลยค่ะแล้วในกล่องก็คือหนักมากเลยค่ะทุกคนประมาณ 24-25 โลเลยบรรยากาศช่วงบ่ายที่บ้านของโบก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เด็กๆปิดเทอมนะคะทุกคนเปิดเทอมอีกทีก็คือต้นเดือนหน้าเลยค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาลงคลิปยาวให้ดูเพราะว่าวุ่นๆอยู่กับการจัดระเบียบบ้านเป็นช่วงที่น้องชายกลับมาอยู่ด้วยนะคะทุกคนยังมีหลายอย่างที่ไม่ลงตัวค่ะที่โบใช้รีวิวสินค้าตอนนี้ก็ต้องเสียสละให้น้องชายนอนนะคะตอนนี้ก็พยายามปรับมุมต่างๆนะคะให้ใช้สอยให้เป็นประโยชน์ได้มากที่สุดบ้านของโบก็เป็นบ้านไม้หลังเล็กๆนะคะทุกคนมีแค่1ห้องนอนเองค่ะแผนที่จะขยับขยายบ้านจริงๆก็มีในหัวมานานแล้วนะคะแต่ช่วงนี้ก็คือได้แค่คิดไปก่อนค่ะทุกคนเพราะว่างบของเราตอนนี้ก็คือยังมีไม่เยอะค่ะที่ขายของได้ในแต่ละวันก็ต้องเอามาแบ่งสรรปันส่วนไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ของแต่ละคนไหนจะต้องแบ่งเก็บออมเล็กๆน้อยๆไว้ใช้ยามฉุกเฉินด้วยค่ะวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะขายได้300แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าพรุ่งนี้เราจะได้300เหมือนเดิมนะคะอาชีพที่โบทำอยู่ตอนนี้นะคะทุกคนมันมีความเสี่ยงทุกวันเลยค่ะแต่มันก็เป็นความเสี่ยงที่เราต้องทำนะคะทุกคนเพราะว่ารายได้หลักๆของเรามาจากตรงนี้ก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะวางแผนเกี่ยวกับการใช้เงินแบบเยอะมากๆเลยค่ะเราเคยอยู่ในจุดที่ลำบากมากที่สุดมาก่อนแล้วมันเลยทำให้โบไม่อยากกลับไปยืนอยู่ในจุดนั้นอีกแล้วค่ะเรื่องต่อเติมบ้านก็เหมือนกันค่ะทุกคนตรงนี้คืออยากทำมานานมากๆพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านของเรามันน้อยมากๆกับการใช้ชีวิต6คนเพราะว่าทุกคนภายในบ้านบางวันก็อยากมีมุมส่วนตัวค่ะโบเองก็อยากมีมุมถ่ายคลิปรีวิวสินค้ามีห้องเก็บของด้วยค่ะทุกคนตอนนี้ของในบ้านคือล้นมากๆอีกอย่างน้องชายก็โตแล้วนะคะทุกคนก็อยากให้น้องมีห้องนอนส่วนตัวค่ะตอนนี้น้องก็นอนแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องทำงานของโบนะคะทำงานก็จะเป็นมุมที่ทุกคนเห็นโบรีวิวสินค้าบ่อยๆไม่มีประตูเลยค่ะทุกคนก็คือนอนแบบเปิดโล่งไปเลยถ้าเกิดวันไหนงบพร้อมที่จะต่อเติมด้านล่างก็จะยกห้องนอนส่วนตัวของโบนะคะให้เป็นห้องนอนของน้องชายค่ะน้องก็จะได้มีห้องนอนส่วนตัวมีมุมส่วนตัวเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะเพราะว่าตอนนี้เวลาที่โบจะทำคลิปนะคะน้องก็ต้องลงไปนอนพักผ่อนด้านล่างแต่ถ้าเกิดน้องมีห้องนอนส่วนตัวแล้วนะคะน้องก็จะได้พักผ่อนในห้องนอนส่วนตัวของตัวเองอย่างสบายใจค่ะวนมาตั้งนานตอนนี้โต๊ะของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะโต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะที่แพงที่สุดตั้งแต่เคยได้มาเลยค่ะทุกคนนี่เขาจะมีลิ้นชักนะคะทุกคนแล้วก็ตัวโต๊ะสามารถปรับองศาได้ด้วยทางร้านบอกว่าสามารถนำแผ่นโต๊ะมาวาดรูปเขียนได้ด้วยนะคะทุกคนเวลาจะทำความสะอาดก็ใช้ผ้าเปียกเช็ดค่ะความสูงของตัวโต๊ะได้แบบนี้เลยนะคะทุกคนแบบที่พ่อของน้องระดาทำเลยค่ะโบเลือกเป็นสีฟ้ามานะคะทุกคนเพราะว่าพวกเราไม่ชอบสีชมพูมันหวานเกินไปค่ะวัสดุของโต๊ะตัวนี้บอกเลยว่าแข็งแรงแล้วก็สามารถใช้ได้นานหลายปีเลยค่ะชุดที่ได้มาจะได้แถมตัวเก้าอี้มาด้วยนะคะตัวเก้าอี้ก็จะมีที่พิงหลังให้ด้วยค่ะทุกคนคือน่ารักมากๆประกอบตอนนี้ก็คือเร่งมือกันสุดๆแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนึกไม่ออกเลยค่ะทุกคนว่าถ้าประกอบคนเดียวจะเสร็จตอนกี่ทุ่มขนาดประกอบด้วยกัน 3-4 คนเสร็จเกือบ2 ทุ่มเลยค่ะทุกคนเพราะว่าพวกเรามางงแล้วก็ประกอบผิดตรงชั้นวางของนิดหน่อยค่ะก็เลยต้องแก้นะคะทุกคนเพิ่มเวลาในการประกอบนานไปอีกโบกับพ่อน้องระดาตอนนี้ก็ช่วยกันประกอบเก้าอี้ค่ะตัวเก้าอี้ประกอบไม่นานเลยนะคะทุกคนดูแบบรอบเดียวก็เข้าใจแล้วค่ะตัวเก้าอี้ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะทุกคนน่ารัก มากๆเขาจะมีผ้าคลุมเก้าอี้มาให้ด้วยนะคะ ทุกคนเวลาที่สกปรกก็ถอดไปซักได้ค่ะ ขึ้นได้นะคะ มีพี่คนหนึ่งเข้ามาสอบถามว่าทำคลิปยังไงให้ได้เงินนี้โบทำคลิปลงทั้งหมด 5 แพลตฟอร์มเลยค่ะหนึ่งคลิปที่โบทำลงนะคะ ก็คือนำไปลงทั้งหมด 5 แพลตฟอร์มเลย ตอนนี้ที่โบทำอยู่ก็จะมี Shopee TikTok Facebook YouTube IG แล้วก็ Lemon 8 ค่ะทุกคน แล้วก็จะแปะสินค้าที่โบรีวิวอยู่ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ จะได้เงินจากการที่ลูกค้ากดสั่งสินค้าในลิงก์ของเราค่ะ แต่ในส่วนของ Facebook นะคะ แนะนำให้ทุกคนไปเปิดโหมดมืออาชีพ ซึ่งตรงนี้ถ้าผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ได้แล้ว เราก็จะได้เงินจากคลิปที่เราลงค่ะ แต่ของโบตอนนี้ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ได้แล้ว โบก็จะได้เงินจากคลิปที่โบลงแล้วก็จะได้เงินจากที่ลูกค้ากดสั่งสินค้าค่ะ ในส่วนของ Facebook ก็คือจะได้เป็น 2 ต่อเลยนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเกือบทุ่มแล้วนะคะ ทุกคนเรายังประกอบโต๊ะไม่เสร็จเลย เพราะว่าเราต้องมาแก้ตัวชั้นวางนะคะ เพราะว่าประกอบผิดนิดหน่อยกับพ่อน้องระดาก็ประกอบขาโต๊ะผิดด้วยค่ะทุกคน ก็เลยต้องมานั่งแก้กันอีกรอบนะคะทำให้เวลายืดยาวขึ้นค่ะ โต๊ะทำการบ้านตัวนี้ถ้าอยากให้ทำคลิปรีวิวแยกสามารถแจ้งโบได้เลยนะคะทุกประกอบมาถึงตอนนี้แล้วทุกอย่างก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนซึ่งมันสวยแล้วก็สมกับที่เราใช้เวลาประกอบนานจริงๆค่ะไม่ประกอบผิดตั้งแต่แรกก็คือใช้เวลาไม่นานเลยค่ะทุกคนนี่ขนาดไม่นานนะคะ ทุกคนจากท้องฟ้าสีสดใสกลายเป็นสีดำเลย หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วก็ช่วยกันเช็คนะคะว่าเราประกอบผิดตรงไหนอีกหรือเปล่าและนี่ก็จะเป็นตัวโต๊ะนะคะ ที่เราประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะโต๊ะตัวนี้มีลิ้นชักมีชั้นวางมาให้ในตัวนะคะทุกได้มาครบชุดทั้งโต๊ะแล้วก็เก้าอี้เลยค่ะโต๊ะสามารถปรับองศาได้แบบนี้เลยนะคะตัวลิ้นชักก็สามารถวางอุปกรณ์เครื่องเขียนได้เลยค่ะให้คะแนนโต๊ะตัวนี้กี่คะแนนดีคะทุกคน